มหาบัณฑิตวิทยาลัยบัณฑิตศึกษาด้านการจัดการมหาวิทยาลัยคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยศรีปทุม ท่านดรบุษ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์คุณปลื้มรองคณบดีคณะบริหารธุรกิจของผู้บริหารและบุคลากรทั้งสองมหาวิทยาลัย สนับสนุนจากสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ให้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพของมหาวิทยาลัยศรีปทุมอีกจำนวนสองท่าน ชิตอู่อ้น และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปริชาติคุณปลื้ม
These last few weeks I've been exhausted from you. Can you come through?
แล้วก็ให้เกียรติทำงานร่วมกับเรานะครับแต่เราไม่เคยทำอะไรเป็นทางการกันสักทีนะครับ แต่ก็ทำมาช่วยงาน
งานในในด้านต่างๆ ซึ่งฉันคิดว่ามี
และมีความรับผิดชอบเพื่อภาคธุรกิจอุตสาห
ของทั้งสองมหาลัยด้วยนะคะ โดยมหาลัยบูรพาของเรานะคะ
ผมกล้าเรียนเลยว่าในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า
คนมหาวิทยาลัยรัฐกับเอกชนตรงนี้แล้วเนี่ย
ผู้สูงอายุเรื่องของอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอีก
ท่านนะคะ